สวัสดีค่ะ ชื่อนภาพรอ้นทองนะคะ เป็นผู้ดูแลวิทยาลัยใต้ถุนบ้านค่ะ สำหรับตัววิทยาลัยใต้ถุนบ้านเนี่ยเดิมทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น ที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านไม้ยกสูงนะคะ แล้วก็มีการสอนลูกสอนหลานทำเครื่องปั้นดินเผาอยู่ใต้ถุนบ้าน จึงได้เป็นชื่อวิทยาลัยใต้ถุนบ้าน แล้วก็บวกกับตัว ชมรมเนี่ยอยากได้เป็น ให้มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็คือสอนทางนักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสตัวดิน แล้วก็ได้ลงมือทำการปั้นหม้อค่ะ ของที่มีชื่อเสียงของตำบลทุ่งหลวงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ เครื่องครัว ชุดหม้อจิ้มจุ่ม หรือว่าภาชนะดินเผา แล้วก็จะเป็นของตกแต่งสวนค่ะ ก็คือพวกตุ๊กตาตกแต่งสวน แล้วก็กระถางต้นไม้ค่ะ ถ้าขั้นตอนวิธีการทำเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยที่ทำส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนค่ะ โดยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบแมนนวลก็คือขึ้นรูปมือหนึ่งแล้วก็หมุนแป้นข้างหนึ่ง แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็คือมันจะได้เป็นตัวผลิตภัณฑ์เร็วขึ้นนะคะ วิธีการขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนเนี่ยอันดับแรกคือนำดินมาไว้ให้อยู่กับจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางให้เป็นรูปโดนัท ที่นี่จะเรียกการปั้นว่าการไล้หม้อนะคะก็คือไล้ขึ้นมาดึงดินขึ้นมาบีบดินขึ้นมา จนได้สัดส่วนของตัวหม้อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลายเนี่ยตัวลายของเราจะมีลายประจำถิ่นชื่อว่าลายเครือวันค่ะนำตัวลายเครือวันเนี่ยกลิ้งลงภาชนะดินเผา แล้วก็เราก็จะได้ตัวเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ตัวลวดลายเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีคนทำอยู่1คนค่ะอายุ 91 ปี ตอนนี้ไม่มีคนสืบทอดนะคะ ตัวลายสำหรับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ตัวมีดแกะสลักลงที่ไม้ แต่ว่าตัวไม้เนี่ยเมื่อเวลาเจอน้ำเนี่ยตัวลายก็จะหายไป เราจึงปรับเปลี่ยนตัววัสดุอุปกรณ์มาเป็นท่อ PVC อันนี้จะคงทนมากกว่าตัวสมัยเมื่อก่อนค่ะ ถ้าปัญหาอุปสรรคนะคะแรกๆเนี่ยเราคิดว่าตัวปัญหาของเราคือตัวโควิดค่ะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแต่โควิดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวของทุ่งหลวงเลยเพราะว่าพอโควิดเข้ามาเนี่ยกระถางกลับขายดีออเดอร์กลับเข้ามาเยอะมากจนชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยอันดับแรกคือต้องอยู่ที่ใจค่ะต้องมีใจรักในตัวที่เราในสิ่งที่เราจะทำอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะวิทยาลัยใต้ถุนบ้านที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยค่ะก็สำหรับของทุ่งหลวงเราเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ตัวเครื่องปั้นดินเผาอย่างเดียวนะคะอันนี้เรายังมีเป็นตัวเส้นทางการท่องเที่ยวเส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ยมีทั้งหมด หลายเส้นทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัววัดเก่าแก่ 680 ปีพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผานะคะแล้วก็เส้นทางบ้านเก่าเส้นทางน้องดินเหนียว street art นะคะแล้วก็ยังมีทีเด็ดก็คือจะเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ใส่ในตัวของภาชนะดินเผาด้วย แล้วก็ตัวเบอร์ติดต่อเนี่ยจะเป็น 062-832-5477 แล้วก็ตัวเพจเนี่ยวิทยาลัยใต้ถุนบ้านเลยค่ะ